สวัสดีครับเข้าสู่การรายงานข่าวมติเพรส online ภาคใต้ครับ วันนี้นะครับขบวนรถไฟแน่นนะครับนักท่องเที่ยวแห่ร่วมงานประเพณีสารทเดือน10คาดเงินสะพัดทั่วเมืองครับ บรรยากาศการเดินทางเข้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไปอย่างคึกคักขบวนรถไฟสายใต้เต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เพื่อร่วมงานประเพณีสารทเดือน10ประจำปี 2568 งานบุญประเพณีสำคัญของชาวปักใต้ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี การเดินทางที่หนาแน่นดังกล่าวส่งผลให้เศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดได้รับการกระตุ้นร้านค้าโรงแรมที่พักและธุรกิจท้องถิ่นต่างๆมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถือเป็นการสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวที่คึกคักไปทั่วทั้งจังหวัด สำหรับงานประเพณีสารทเดือน10ปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาระหว่างวันที่ 12 ถึง 26 กันยายน 2568 รวมระยะเวลา 15 วัน 15 คืนโดยใช้2สถานที่หลักในการจัดงานได้แก่เวทีกลางสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 84 ทุ่งท่าลาด สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายที่สะท้อนถึงความศรัทธาและวัฒนธรรมท้องถิ่นอาทินิทรรศการหุ่นเปรตการแสดงมโนราการประกวดเดินแบบผ้าไทยการแสดงดนตรีพื้นบ้านตลอดจน การออกร้านสินค้าชุมชนอาหารพื้นเมืองสร้างสีสันให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมาร่วมงาน ผู้จัดงานคาดว่าในช่วงระยะเวลาการจัดงานจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากสร้างเม็ดเงินสะพัดหมุนเวียนในจังหวัดหลายร้อยล้านบาท พร้อมทั้งช่วยส่งเสริมให้วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ท้องถิ่นของนครศรีธรรมราชเป็นที่รู้จักในวงกว้างจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมสัมผัสบรรยากาศงานบุญใหญ่แห่งปีสืบสานประเพณีสารทเดือน10ไปพร้อมกัน การท่องเที่ยวและเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาวปากใต้ ผมนายยุทธนาเบญจการรายงาน ถ้าชอบมติเพจอย่าลืมกดติดตามมติเพจ online ภาคใต้ขอบคุณครับ